สองสาม
สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำในเรื่องของการตัดแต่งกิ่ง ตัดยอดทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันก่อน อันนี้ กิ่งเนี่ย อันนี้ผมเบื้องต้นผมก็ตัดไปบ้างละ อันนี้เพื่อที่จะให้ ลำต้น และกิ่งขยายนะครับ ผมก็จะตัดยอดออก ตัดยอดออก ทีนี้สมาชิกบางท่านน่ะยังไม่รู้เลยว่าอันไหนกิ่งกิ่งขนาน หรือกิ่งหลักนะครับเอาเบื้องต้นเลยสิ่งสิ่งที่เราจะไว้กิ่ง อันนี้อันนี้ผมผมผมทำระยะให้ดู เช่นกิ่งอย่างเงี้ยครับ สองกิ่งเนี้ย มันเป็นกิ่งขนานกัน เวลาเลี้ยงลูกลูกออกมาห้อยก็จะติดกิ่งนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเอากิ่งนี้ไว้ไม่ได้ แล้วก็ให้เลือกเอา ระหว่างกิ่งเนี้ย กับกิ่งนี้เราต้องการกิ่งไหนกิ่งนี้ใหญ่และแข็งแรงมันน่าจะเลี้ยงลูกได้ดี อุ้มลูกได้ดีก็ต้องตัดกิ่งนี้ออกนะครับ ระยะห่างแล้วก็วัดออกมาอยู่ประมาณให้มันได้อย่างน้อยๆสักหกสิบเซน